สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายไพ่ Oracle สำรับใหม่ อ่ะ คลิปนี้เราทำไปละคลิปหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปที่สอง ในหัวข้อเรื่องใดดี อืม อ่ะ ความโชคดีละกันเนาะ เป็นไพ่สำหรับทิพย์นาคานะ อืม ก็สำหรับเพื่อนที่หยุดฟัง เชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณเนาะ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แต่ละคนบุญกรรมที่ทำมาไม่เท่ากันเนาะ ถ้าทำบุญเยอะก็อาจจะเร็วหรือว่าเห็นผล เออ แต่ว่าถ้าทำแบบบาปมาเยอะอะไรเงี้ย คุณจะต้อง คุณอาจจะต้องจัดการหรือว่าอาจจะเหนื่อยจี๊ดนึง แต่ว่าเชื่อว่าถ้าผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้มีพลังงานแน่นอน กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ เออ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะไม่ได้ฟังคลิปนี้เนาะ เราเองอ่ะผู้อ่านไม่ได้ติดแฮชแท็กเกี่ยวกับไพ่เลย แต่แต่เชื่อว่าคนที่สนใจน่ะ คุณอาจจะมีพลังงานที่จะต้องมารับฟังเนาะ เออ มันเป็นการที่บอกกล่าวซึ่งกันและกันเนาะ เออ เป็นกัลยาณมิตรกันแบบนี้ก็ได้เนาะ ที่ได้มาพบเจอกัน ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไพ่สำหรับนี้นะ เป็นไพ่ Oracle อืม ได้มาใหม่เรายังไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะเป็นไพ่ทาโรต์นะ อืม เพราะว่าคล้ายๆ คล้ายๆกับหน้าไพ่ทาโรต์เนาะ อืม ถ้าเป็นไพ่ Oracle ก็จะเป็นไพ่ อืม ไพ่คำอะแหละ เออ มันคล้ายๆแบบมิกกันอะ ไพ่ Oracle กับไพ่ยิปซีอะ เพราะรูปภาพเป็นไพ่ เป็นเหมือนไพ่ยิปซี หรือว่าทาโรต์ แต่ว่าเขาจะมีคำอ่านอะ เออ เหมือนไพ่ Oracle นะคะ โอเค ก็ไม่งงเนาะ ก็ค่อยๆฟัง ค่อยๆศึกษาไปสำหรับเพื่อนที่เข้ามาฟัง เออ เราว่าพูดเยอะละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าความโชคดีของคุณ คุณจะได้รับความโชคดี เพราะเหตุใดเนาะ โอเค เราจะเปิดสี่ใบแล้วก็ได้ไพ่เหมือนเดิม คุณจะโชคดีเพราะเหตุใดจากสถานการณ์ใดเนาะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ไพ่ค่อนข้างเปิดยากนะคะ ขออนุญาตช้านิดนึง โอ้โห ภาพสวยไหม อ่ะ เราอ่านให้ฟัง พระจันทร์ต้องมีพระอาทิตย์ ชีวิตต้องมีกำลังใจ อ่ะ คุณจะได้โชคลาภหรือโชคดีจากการที่คุณมีกำลังใจหรือว่ามีความเชื่อ เออ ก็เหมือนพระจันทร์ต้องมีพระอาทิตย์ใช่ไหม ก็เหมือนเป็นการที่จะต้อง support ซึ่งกันและกัน แม้ในยามมืดอ่ะ ก็จะต้องมีแสงสว่าง เออ ประมาณนี้ปะ อืม แล้วเห็นไหมเขาขึ้นเป็นดอกบัวกับถุงเงิน ก็คือชีวิตคุณต้องมีสติอยู่เสมอเนาะ ต้องใช้สติ มีสมาธิ มีสติอยู่เสมออะ ดอกบัวหมายถึงว่าการที่มีสติ เออ แล้วก็เหมือนการที่พัฒนาเนาะ จากบัว ดอกบัวเนี่ยอยู่ในโคลนตมเลย เนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาสวยงามขนาดนี้ได้ เขาต้องผ่านอุปสรรคค่ะ ผ่าน หลายๆอย่างอะที่กว่าจะได้สวยงามขนาดนี้เนาะ เออ สติของคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีสตังค์เนี่ยเห็นไหม แล้วคุณจะได้รับแรง support เนาะ เออ จากกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะ พระจันทร์ต้องมีพระอาทิตย์เนาะ ชีวิตต้องมีกำลังใจแน่นอน คุณได้กำลังใจดีมีความสุขอะชีวิตคุณจะดี แล้วทำให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักที่คุณชอบประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเนาะ เออ หรือว่าอาจจะมีโชคดีจากกัลยาณมิตรเนี่ยแหละ มาชี้แนะแนวทางหรือทำให้คุณมองเห็นช่องทางดีๆในการใช้ชีวิตก็ได้ อืม ดอกบัวเนี่ย อยู่ในโคลนตมเนาะ บาง บางทีอ่ะก็อาจจะเป็นอาหารปลาอาหารเต่าก็ได้เนาะ หรือสัตว์น้ำเนี่ย แสดงว่าคุณถือดอกบัวได้เนี่ย แสดงว่าจิตใจคุณดีหรือว่าคุณเป็นคนโชคดีมาก ที่ได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่น่ามองมาเป็นสิ่งที่สวยงามได้ ฮะ แสดงว่าคุณจะได้รับกำลังใจที่ดีแน่นอน หรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ใบที่สองเนาะ เขาบอกว่าจงยืนหยัดในศรัทธาเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะมาหาเอง ความศรัทธาเนี่ยก็คือการโฟกัสหรือการมุ่งมั่นตั้งใจเนาะ หรือว่าเชื่อถืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่ะเหมือนคุณเคารพตัวเอง เชื่อถือตัวเอง มีศรัทธาในตัวเอง มีศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง คุณก็จะมี passion ในการทำสิ่งต่างๆได้อะ ประมาณนี้ปะ เออ ประมาณนี้แหละ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมาหาคุณเองในเวลาที่เหมาะสมเนาะ เมื่อคุณแบบ อ่ะเหมือนคุณออมเงิน คุณบอกว่าเป้าหมายของคุณนะร้อยหนึ่ง คุณออมไปสิวันละบาท ร้อยหนึ่งร้อยวันอะประมาณกี่เดือนสามเดือนสิบวัน คุณก็จะได้ละหนึ่งร้อยบาท แม้มันจะต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่คุณโฟกัสไว้มันสำเร็จแน่นอน ประมาณนี้ อันนี้คือความโชคดีของคุณคือการโฟกัสแล้วก็มีศรัทธา อืม นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณไม่ได้มูหรือไม่ได้ติดกับสิ่งใด คือคุณต้องศรัทธาในตัวเอง แล้วหา passion หากำลังใจ กำลังใจมีแน่นอน คุณเริ่มต้นจากการให้กำลังใจตัวเองก่อนเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆจะตามมาเอง เนี่ยไง เรียนรู้พัฒนาฝึกฝน อืม เหมือนคุณจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆเนาะ เขาบอกว่ายิ่งเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรค คุณก็จะยิ่งฉลาดขึ้น อืม คนเก่งอ่ะไม่ชอบทำอะไรง่ายๆ เขาก็จะชอบทำอะไรที่มันยากๆ เออ เมื่อเขาผ่านมาได้อ่ะ มันก็เหมือน มันก็กลายเป็นเรื่องง่ายของเขาแล้วอะประมาณนี้เนาะ ก็เรียนรู้ค่ะพัฒนาฝึกฝนเนาะแล้วเดี๋ยวชีวิตคุณอะจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการสิ่งใดอะคุณทำได้ มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ทีละจี๊ดหนึ่ง นั่นแหละ แต่มันจะดีขึ้นแน่นอน อารมณ์อ่อนไหว เออ บางคนตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงอารมณ์ที่อ่อนไหวเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอก คุณจะมีกำลังใจนี่ไง อืม ชีวิตต้องมีกำลังใจ พระจันทร์ต้องมี พระอาทิตย์ อ่ะ เดี๋ยวอาจจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละ จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจนะอืม คุณน่ะมีพร้อมแล้วแหละแปดถ้วยเนี่ย คุณไม่ได้หันหนีนะ คุณไม่ได้หันหลังหนีแปดถ้วยตรงนี้นะ คุณแค่มีอารมณ์อ่อนไหวในบางครั้ง แค่นั้น คุณขาดแค่สองถ้วยเองอะเหมือนชีวิตคุณอะ ยังอ่อนไหวเรื่องความรู้สึกเนาะ คุณอาจจะเป็นคนใจดีเนาะ เออ หรือว่าแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นง่ายอะประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหม คุณแค่รอเวลามันเติมเต็มแค่นั้น แค่สองถ้วยเท่านั้น ชีวิตคุณก็จะอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่ตอนเนี้ยแค่รู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวไปบ้างอะแต่ คุณมีตั้งแปดถ้วยคุณจะไปกลัวอะไรล่ะ ชีวิตดีมีความสุขอยู่แล้วเนาะ มันแค่เป็นช่วงหนึ่งช่วง ช่วงใดช่วงหนึ่งอะแต่คุณจะเหมือนกันมีการฝึกฝนพัฒนาเนาะให้มันดีขึ้นได้ บางคนอาจจะต้องทำสมาธิ แล้ว คุณจะ รู้สึกดีขึ้น อืม ใต้ไพ่ ใต้ไพ่ขึ้นแบบนี้อะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์จะเอาด้วยกลเนาะอืม เป็นไพ่ที่ คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วอะ ถ้าอยากได้สิ่งใดคุณต้องได้ คุณต้องทำให้ได้ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ เชื่อว่าอาจจะมีนิสัยแบบนี้เนาะ อืม คุณอาจจะมีกลยุทธ์วิธีใด ๆ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จเนาะ อืม เห็นไหมไพ่เนี่ยเขามันมีแบบ เหมือนมีเป็นราศีต่างๆเนาะ เออ บางคนอาจจะ ขอพรหรือว่า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เออ หรือว่า อืม มีกลยุทธ์ ต่างๆอะ เออ เพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จอะ หัวข้อนี้คือ คุณ จะได้รับความโชคดีอะ เพราะสาเหตุใดใช่ไหมล่ะ เออ เพราะมีกำลังใจที่ดีแน่นอน มีกัลยาณมิตรที่ดี มีสติปัญญาที่ดีนะ มีการศึก ศึกษาหาความรู้หรือฝึกฝนสิ่งต่างๆ นั่นแหละ มันจะทำให้คุณโชคดี แล้ว บางคนน่ะ เหมือน อืม เหมือนซื้อหวยอะ อันนี้ไม่ได้ชวนให้เล่นหวยนะคะเออผู้อ่านก็ไม่ค่อยได้เล่นหวยแบบไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ติดบ้างหนึ่งใบสองใบอะไรเงี้ยเออบางทีก็สงสารเขาอันนี้ก็ซื้อแบบ ประมาณนี้เนาะเออแต่ว่า บางคนซื้อหวยอ่ะอยากจะถูกหวยอ่ะก็ยังต้องลงทุนยังต้องฝึกฝนหาเลขเด็ดบางคนก็ไปหาเลขเด็ดเลขเด็ดมูจากที่ไหนที่ไหนเนาะเออเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าตัวเองต้องการเนาะเออประมาณนี้ก็ได้ก็ไพ่ไม่ได้ด้วยเลขก็จะเอาด้วยคนประมาณเนี้ยอะคิดฝันไม่ได้ฝันหาตัวเลขไม่ได้คิดตัวเลขไม่ได้ก็ ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปมูหรือว่าบางคนไปขุดต้นไม้หาเลขอะไรเงี้ยเออก็ประมาณเนี้ยก็เหมือนแบบ คุณจะมีกลยุทธ์วิธีในการที่จะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีแต่คุณน่ะโชคดีอยู่แล้วมีกำลังใจที่ดีไพ่ใบแรกก็สวยงามเลย แต่แค่ตอนนี้ชีวิตยังไม่เติมเต็มเท่าไหร่เขาบอกให้ศึกษาหาความรู้แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ มีศรัทธาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะอืม เชื่อว่าคุณน่ะเป็นคนดวงดี แต่แค่ติดวิบากกรรมแค่นั้นแหละในเรื่องอารมณ์เนาะ อาจจะอ่อนไหวเพราะเป็นคนใจดีใจอ่อน แค่นั้นนะคะโอเคก็พูดเยอะไปแล้วคลิปนี้ค่อนข้างที่จะพูดเยอะก็จบแล้วนะคะสำหรับ เพื่อนที่เข้ามารับฟังหรือ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเนาะที่ติดตามที่แชร์ให้แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่แบบยังไม่ค่อยมีใครดูคลิปอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะก็ขอให้ทุกคนก็ มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคิดการสิ่งใดก็ขอให้ อืมมีกำลังใจที่ดีในการทำสิ่งนั้นๆให้สำเร็จเนาะ โอเคค่ะก็วันนี้ก็จบแล้วค่ะว่างๆก็มาทำไพ่ยิปซีมาทำไพ่มาอ่านไพ่เนาะเราไม่ได้ทำไพ่เนาะเรามาอ่านไพ่ให้ฟังโอเคก็ ก็ยังไงก็เดี๋ยวทำคลิปดีๆมาให้เราฟังอีกนะคะวันนี้ก็จบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ